ละครชีวิตรัก สาวน้อยบ้านป่า ไหมทองเรียนการออกแบบที่ประเทศฝรั่งเศส เธอตั้งใจจะเรียนให้จบไวๆ วันเกิดทุกปี เธอจะไปทำบุญที่โบสถ์คนเดียวเหงาๆ วันนี้จึงหัดทำเค้กตั้งใจจะกินคนเดียว เหงาเหมือนกันนะ ถ้าไอ้จุกมาด้วยก็คงจะดี ทำเค้กเสร็จแล้ว จะได้มีเพื่อนมากินเค้กด้วยกัน ใครเคาะประตูนะ เฮ้ย อีจุก แกมาได้ยังไงอะ ก็มากับลูกพี่ใหญ่ไง นี่ไง ทันทันทัน ทันใดนั้นการุณก็ปรากฏกายขึ้น ทำให้หญิงสาวอยู่ในอาการตกตะลึง พี่การุณ ไอ้จุกสอบได้ที่หนึ่งน่ะ ฉันก็เลยให้รางวัลด้วยการพามาหาพี่สาวที่นี่ เป็นการมาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของมันด้วย หุย ไหมดีใจจังเลยค่ะ นึกว่าปีนี้จะได้ฉลองวันเกิดคนเดียวซะแล้ว ดีใจจัง เธอกำลังทำอะไรอ่ะ ทำเค้กค่ะ ฉลองวันเกิดคนเดียว พอดีเลย เราสองคนก็จะได้ร่วมฉลองกับเธอด้วย ไหมมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ปีนี้ไม่ต้องเหงาคนเดียวแล้ว แล้วหญิงสาวก็เข้าครัวทำเค้ก ส่วนการุณกับไอ้จุกเป็นลูกมือช่วยทำอาหาร ช่วยกันคนละไม้คนละมือจนอาหารเสร็จเต็มโต๊ะ กลายเป็นงานปาร์ตี้ย่อยๆ หญิงสาวฉลองวันเกิดกับการุณด้วยความสุข ทำให้อิงออนที่มาหาเขาที่บ้าน พอรู้ว่าเขาพาไอ้จุกไปฝรั่งเศสก็อาละวาดหนัก การุณพาไอ้จุกไปปารีสงั้นเหรอคะ พอดีไอ้จุกมันสอบได้ที่หนึ่งนะ การุณเขาก็เลยให้รางวัล อีกอย่างก็นานแล้วที่สองพี่น้องเขาไม่ได้เจอกัน ก็เลยต้องพาไปน่ะ แต่ไอ้จุกมันเป็นแค่คนรับใช้นะคะ แค่สอบได้ที่หนึ่ง ต้องพาคนรับใช้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยเหรอ ไอ้จุกเขาไม่ใช่แค่คนรับใช้หรอกนะหนูออน ถ้าไม่มีไอ้จุก กับแม่ไหมทอง ลูกชายของแม่อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ เราเลี้ยงเด็กสองคนนั่นเหมือนญาติ คุณแม่เข้าข้างมัน เข้าข้างไอ้จุกกับนางไหมทอง ทั้งที่พวกมัน ก็เป็นแค่พวกบ้านป่าเมืองเถื่อน หนูออนอย่าโวยวายสิ แม่ว่าแม่บอกเหตุผลไปแล้วนะ หืย คุณแม่เกลือกกลั้วกับพวกมันนานๆ ก็เลยพลอยติดนิสัยแบบนี้กับการุณไปด้วย เอาตัวเข้าไปเกลือกกลั้วกับพวกโสมมพวกนั้น ตายแล้ว ทำไมพูดแบบนี้ล่ะหนูออน หนูออนที่เคยอ่อนหวานหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ มันค่อยๆหาย ค่อยๆตายไป เพราะคุณแม่กับลูกชายคุณแม่นั่นแหละ ออนจะกลับไม่มีอารมณ์ละ ตายแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย โอ๊ย ฉันจะเป็นลม ไหมทองดีใจมากที่ได้อยู่กับการุณและไอ้จุก ชายหนุ่มให้ของขวัญวันเกิด และพาไปเที่ยวหลายที่ ทั้งคู่ยิ่งได้อยู่ด้วยกัน ก็ยิ่งมีความสุข แต่ต่างฝ่ายก็ต้องพยายามหักห้ามใจ มีความสุขจังเลยค่ะ ไม่เคยได้มาเที่ยวแบบนี้เลย ถึงไหมจะเข้ามาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะ ฉันก็มีความสุขมาก เธอมาอยู่ที่นี่ก็ตั้งหลายเดือนแล้ว มีคนรักหรือยัง ไหมไม่มีหรอกค่ะ ไหมรับปากพี่การุณแล้วนี่คะ ว่าไหมจะยังไม่มีแฟนจนกว่าจะเรียนจบ ถ้าเรียนจบแล้ว เธอก็คงจะมีสินะ มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินี่คะ พี่เองก็คงจะแต่งงานกับคุณอิงออนเร็วๆนี้ ใช่ไหมคะ ก็ไม่แน่หรอก บางทีงานแต่งงานอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ พี่การุณหมายความว่ายังไงคะ มั่นกันแล้วก็ต้องแต่งงานกัน ไม่ใช่เหรอคะ ฉันกับอิงออนเรามั่นกันเพราะความตั้งใจของผู้ใหญ่ เราสองคนไม่ได้รักกันตั้งแต่แรก ถ้าคบกันไปเรื่อยๆ หากเราเข้ากันไม่ได้ การแต่งงานก็อาจจะไม่เกิดขึ้น แต่ดูคุณอิงออน เธอรักพี่การุณมากนะคะ ช่างเถอะนะ อย่าไปพูดเรื่องเขาเลย ไปหาอะไรกินกันดีกว่า หิวแล้ว ชายหนุ่มพยายามตัดใจ เพราะรู้ว่าระหว่างเขากับไหมทองไม่มีทางเป็นไปได้ แต่เมื่อเห็นว่ามีผู้ชายมาหาเธอถึงห้อง เขาก็รู้สึกหึงอยู่เงียบๆ ผมเอาของขวัญวันเกิดมาให้ไหมครับ ไหมอยู่หรือเปล่า เป็นอะไรกับไหม ถึงต้องเอาของขวัญวันเกิดมาให้กันถึงห้องด้วย ผมเป็นเพื่อนของไหมครับ คุณคงเป็นพี่ชายที่ไหมทองเล่าให้ฟัง ใช่ ผมเป็นพี่ชายของไหมทอง ถ้าอย่างนั้นผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณพี่ ผมชื่อระพี เป็นนักเรียนไทยรุ่นเดียวกับไหม ชายหนุ่มมองหน้ารพีรู้สึกหึงหวงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวเองอยู่ในฐานะผู้ปกครองของไหมทองที่ไม่อาจคิดอะไรเกินเลยกับเด็กในปกครองของตัวเอง ระพีขอบคุณนะที่อุตส่าห์จำวันเกิดของไหมได้น่ะ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับไหม แล้วเราจำไม่ได้หรอก ของขวัญถูกใจมาก ขอบใจมากเลยนะ เอาของขวัญมาให้แบบนี้ ไม่คิดจะใจอ่อนรับรักผมบ้างเหรอ ไหมทอง ไหมบอกแล้วไง ว่าเราสองคนมีหน้าที่เรียนหนังสือให้จบ และไหมจะไม่มีแฟน จนกว่าไหมจะเรียนจบ ที่สำคัญ ไหมก็เคยบอกระพีไปแล้วนี่ ว่าไหมมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วใครล่ะ คนที่อยู่ในใจของไหม เขาอยู่สูงแล้วก็ไกลเกินเอื้อม ระพีไม่รู้จักหรอก และเราก็ไม่คิดจะเอื้อมเขาลงมาด้วย ถ้าเขาอยู่ไกลขนาดนั้น ทำไมไม่รู้จักมองคนใกล้ๆ ความรักมันห้ามกันไม่ได้หรอกระพี ถึงไม่อยากรัก ถ้าหัวใจมันจะรัก มันก็ต้องรัก ผู้ชายคนนั้นเข้ามาจีบเธอเหรอ ไหมทอง การุณถามขึ้นเมื่อระพีขอตัวกลับไปแล้ว ใช่ค่ะ เธอคงชอบเขามากสินะ สีหน้าถึงได้ระรื่นดูมีความสุข ระพีก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่คะ ถ้าเรียนจบแล้วไหมอาจจะรับเขามาพิจารณา ชายหนุ่มรู้สึกเดือดปุดๆ แต่ตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะหึงหวงไหมทอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสาวน้อยบ้านป่าตอนนี้ค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าความรักของเขาทั้งคู่ที่ต่างจำเป็นต้องตัดใจจะลงเอยกันได้ยังไงค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า